ตอนนี้ใบกลางไม่ปาดดินอยู่ นะครับ ดินเนื่องจากตรงนี้ดิน ดินมันยังไงไม่รู้ ดินไม่ดี เดี๋ยวไปโดนตอนดินนุ่มๆอะฮะจะจะสวยกว่านี้ เดินตามได้เลยฮะ เอาร่มมาคันหนึ่งเร็วขอร่มด้วยขอร่มด้วย นะฮะ มันไม่แน่นเราก็ปรับลงไปอีกกดให้มันแน่นลงไปได้ ดู ครับ ที่ดินมันอยู่ที่ดินฮะจะเอียง ไม่เอียงไม่เอียง ขอให้ขอให้มันกดลงกันแล้วกัน สังเกตต้นไหนเอียงอะฮะมันจะกดไม่ลงมันจะกดต่อไม่ได้มีเอียงไหม ถ้าต้นไหนเอ็นแล้วว่าไปกดเนี่ยมันจะแน่นเลยฮะน่ะ เวลาปลูกจริงส่วนใหญ่เราจะปลูกตอนที่ฝนลงใช่ไหมฮะดินมันจะดีกว่านี้ครับ และมันจะดูดต้นดีกว่านี้ครับ ตอนนี้ดินมันซุยเกินไป มันไม่ดูดต้นได้เลย ครับ
ไม่ล็อกต้น
ใช่ฮะมันไม่ล็อกต้นจะเห็นว่ามันหลวมหลวม แต่ผมรดน้ำไปมันก็ขึ้นนะฮะลองลองดึงสักต้นดูก็ได้ดูที่ว่ารากมันเป็นยังไงรากออกเยอะเลยฮะเมื่อวานผมดึงไปหลายต้นเหมือนกัน
ใช้แรง
เนี่ยดึงสองสามแถวนี่แหละ
เอาไม่หรอก ปกติ เพราะเราก็ใช้รถเนี่ยยก ค่ะแต่ว่าแถวเนี่ยเราจะ ขยับ สามต้นนี้เราก็จะได้ เน้นปริมาณ เน้น
ระวังครับพ่ออยู่บนรถพ่ออยู่บนรถเดี๋ยวก่อน
ใช่ หัวอย่างมากมันก็มาแค่นี้
นี่แม่อยู่เนี่ยแม่อยู่เนี่ย
นะคะพอปลูก
แม่อยู่อ๋อแม่อยู่เนี่ย
ผ่านไปมันก็ไม่มา เพราะว่ามันมันหัวสั้น
พ่ออยู่บนรถแล้ว
แต่มันเป็นพันธุ์มันหัวสั้น
นู่นพ่ออยู่บนรถนู่น
ถ้ามันหัวยาว
เห็นป่ะ
มันก็จะออกราก เนี่ยมานี่เลย
นู่นน่ะอยู่บนรถเห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหมจะเริ่มไม่ทันเอาแล้ว <laughs> วิศวกร <laughs> วิศวกรยัดยัดมัน ครับ วิศวกรอีเล็ก <laughs> มาปลูกมันนะฮะ แต่เห็นไหมจะไม่ทันเห็นไหมครับน่ะ จะไม่ทันครับแต่ถ้าเป็นท่อนๆไปจะเร็วเอ่อก็จะยัดสบายเลยเปาะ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 เร็วแค่ไหนก็ไปได้ จะทิ้งช่วง มาเอาละ